อุ้ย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  สองตัวครับสองตัวใหญ่ๆ โอ้ยนี่กระบอกนี่ แน่นตึบเลย น่าว่าสามตัวนู้นซะ สอง สาม สวัสดีครับผม ผมบ่าวนัทนะครับ วันนี้นะผมก็จะพาทุกคนมาดูกระบอกลันดักปลาไหลนะครับ เรียกว่าผมเอามาดักเอาไว้แล้วนะครับ ดักเอาไว้หนึ่งคืนนะก็เดี๋ยวตอนเช้านี้นะครับ มาลุ้นกันด้วยกันนะครับ ว่าจะได้ปลาได้เยอะไหมนะก็จำนวนกระบอกลันดักปลาไหลที่ผมเอามาดักเอาไว้ก็ สี่สิบกระบอกนะครับ ใส่เงี้ยปลานิลตอมสูตรเดิม <laughs> โอเคครับผมไปเริ่มดูกันเลยว่านะ ก็ไม้ที่ผมดักเรียกว่านะครับ ก็จะเป็นลูกกู้กลางสวนปาล์มแล้วก็กลางหน้านะ ในหน้าตอนนี้เขาก็ว่านข้าวหมดแล้วนะครับ เบ็ดก็ตุงไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเขาว่านข้าวหมดแล้วนะครับ น้ำเองเลย ได้แต่จมลั่นนะ การบอกเหล็กตรงนี้นะครับ เฮ้ย แปลกๆว่ะ น่าจะได้นะครับ กระบอกเอียงอยู่ นี่รูมันเอียงอยู่ น่าจะได้นะแบบนี้ เบาๆแต่ว่าได้ไหม โอเคครับได้ได้ได้ ตัวแรก เห็นอยู่นะขาวๆ กระบอกแรกก็ได้เลยนะ ตั้งเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าดักไปไกลที่การเดินตื้อไป ตรงนี้กระบอกที่สอง อืมน้ำลงแรงๆแบบนี้ ว่าหรือ ได้ครับ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นักตึกๆเลย <laughs> กระบอกที่สองได้แล้ว สองกระบอกติดติดกันเลยได้ มาลุ้นกระบอกที่สามว่าจะได้เลยไหม กระบอกที่สามอยู่ตรงนี้นะ มีตัวไหม เฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs> ได้แล้ว ซ้ำกระบอกติดเลยนะได้ นี่ ตัวช่วยๆพี่ เห็นจัดเลยนะ ต่อกับต่อต่อกระบอกที่สี่ ว่าจะได้เลยไหม วันนี้มั่นจังเว้ย แปลกๆนะครับ ยกได้ยกได้ กระบอกที่สี่ นี่นี่เก้ากูครับ แน่นกระบอกเลย กระบอกที่สี่ก็ยังได้นะครับ เก้ากูด้วย ปานปานครับวันนี้ปาน สี่กระบอกสอดเลยครับได้ แสดงว่าไม้นี่ยังไม่มีใครมาดักที่นะครับ ปลาเลยเลยเยอะ ไม่ในตีคนดักเยอะปลาเลยไม่ค่อยมี กี่กระบอกเลยอะไรเงี้ยสี่ไหม อันนี้กระบอกที่ห้าไหม กระบอกนี้ไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าจะได้ไหมผมดักตีโล่งๆลองเลยเพื่อได้ ไม่ได้ กระบอกนี้อยู่ที่โล่งนะครับก็เลยไม่ได้ กระบอกนี้อยู่ที่ป่าล็อก มีรุ่น กระบอกกระเอียงนะครับ รูเอียงอยู่ ลงเบาๆไว้ ไม่ได้ พอมาล่างๆนี่เริ่มไม่ได้เลยเดียว <laughs> เห็นป่อนเดียวจ้ะ อ่าได้ครับดินเลย ดินเล่นตัวเลย ตัวก็ไม่ค่อยใหญ่มาก ตัวเล็ก ปีนี้เบ็ดก็ไม่ค่อยได้ตรงด้วยนะ ปลาไม่เยอะนะครับก็เลยขี้การตรง ปลาจร ไปหมดแล้วปีนี้ ไม่ค่อยมีตัว อุ้ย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  สองตัวครับสองตัวใหญ่ๆ โอ้ยโอ้ย เห็นไหม <laughs> เป็นคลื่นเลยนะครับ สองตัวใหญ่ๆ ตั้งเอาไว้ก่อนนะ ค่อยเดินเก็บตอนกลับ ก็ได้เกือบทุกกระบอกอยู่นะตอนนี้ มีอยู่กี่กระบอกที่ไม่ได้ สองหวัดซ้ำ ไม่รู้สองหวัดซ้ำเลยนะ สีเลือดได้หมด กระบอกนี้ได้ครับได้เห็นตัวเลย เห็นวัวเห็นวัวเลยเห็นวัวเลย กระบอกนี้ อืมข้าวกู นี่จ้ะ ข้าวกูได้บอกจังวันนี้ <laughs> ไอ้ยาฟ้าลาว ไล่กระบอกเลยนะตีข้าวกูนี่ ได้ไหม ได้ครับได้ อือหือ ได้แล้วนี่ ดูไม่เห็นหรอนะ ไม่โชว์ตัวเลย ก็ไปเตะที่บ้าน ยกได้ยกได้แบบนี้เพลินเหมือนกันนะ ไม่เหนื่อย <laughs> ลงแบบนี้ไม่พลาดครับ ดินอยู่นะ <laughs> ไอ้เหี้ย วันนี้น่าว่ามันสุดแล้วผมว่าปีนี้ ยกได้ยกได้ถูกกระบอกเลย น้องกรูดนะครับ น่าว่าได้ พอผมแต่งกระบอกกระบอกนั้นดังกรูดเลย แม่ปนี้ตัวใหญ่แน่นอน ตัวเล็ก <laughs> โอ้นึกว่าตัวใหญ่ ตัวเล็กนะครับ ให้ต้องกรูดใจเล็กเดียว ตัวเล็ก นัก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 กระบอกนี้นักนัก อือหือหลังตึบเลยลง นี่ เข้ากู ตึบตึบเลย ได้เกือบ ได้เกือบทุกกระบอกจริงนะ <laughs> ปลาได้เยอะจริงไหม กระบอกนี้ ตอนดักผมไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมมันดูแปลกๆสภาพไม้ไม่ค่อยช่วยอะไรกระบอกนี้อยู่ เฮ้ยแต่ว่ายังได้เว้ย ได้ครับ ไม่ตายด้วยนะ กระบอกนี้ตอนที่ผมดักหัวมันตุงนะครับ องศาไม่ได้ ปลาได้อย่างข้าวเลยนี่จอ <laughs> ลุ้นกันต่อครับ กระบอกนี้ก็ก้าวประจำนะไม่เคยพลาดกระบอกนี้ วันนี้จะได้ไหม พอย่อเลยไม่ได้ตะ โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ ยินแล้วยินแล้ว ตัวเล็ก ได้อยู่ตัวนี้ คลิปนี้ดูกันแบบยาวๆไม่ต้องตัดต่อเลยนะ เพราะว่ามีไอ้รุ่นทุกกระบอก กระบอกนี้อยู่ตีสวย มีรุ่นมีรุ่น อืม ไม่พลาด <laughs> ได้ครับ ไม่เชื่อ วันนี้แหละ วันกองผมเนี่ย ตุกกระบอกเลย ก็เดินมาสุดทางแล้วนะครับ เดินมาจากที่ ตานุ่นนู่นนะ มาสุดนี่แหละไปต่อไม่ได้เลย แต่ว่าตรงนี้ยังกระบอกลันอยู่นึงกระบอกเลย นี่ ได้ โอเคครับผมได้นะ พอเดี๋ยวผมเดินเก็บกระบอกลันดักปลาไหลไปก่อนนะ กระบอกลันดักปลาไหลก็ยังมีเลยนะครับไม่หมดตีอยู่ตากว้างนู่น อยู่ส่วนกลางๆอันนี้แหละ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะ ผมเก็บกระบอกลันก่อน โอเคครับผมมาลุ้นกันต่อนะครับกระบอกลันกาสอบตีสอง นี่นะครับสปาบไม้ ก็อยู่ส่วนปั๊มแห้งเดียวกันนะครับแต่ว่าคนละกว้างนะเด็กเดียวอยู่ตากว้างนู่นนะครับ อันนี้อยู่ตากว้างนี่ วันนี้ได้เยอะนะครับ <laughs> ได้เกือบทุกกระบอก โอเคครับมาลุ้นกันต่อ ตากว้างนี้ ตรงนี้กระบอกเล็กเลยอยู่ว่ากู ไม่ได้ ตากล้องนี้เปิดมาไม่สวยเลย กระบอกเล็กไม่ได้ตากล้องนี้ เก็บกระบอกนี้กัน เฮ้ยไม่ได้เหมือนกัน เอา ไม่เหมือนที่คิดเอาไว้เลย เนี่ยยังมีอยู่นะ ยังเป็นจินอยู่ด้วย ซ่องกระบอกแล้วไม่ได้ กระบอกที่สาม ไม่ได้แล้ว อะไรวะ สามกระบอกไม่ได้สักตัวหนึ่งตรงนี้ ลงแบบปันนี้ ได้ครับ ตัวเล็ก มาแล้วหนึ่งตัวนะ ตากว้างนี้ เพิ่งได้นะครับ เดินดูมาเยอะเลย มากลางๆเลย ไม่ค่อยมั่นตากว้างนี้ ตาด้านนู้นมั่นว่านะ น้ำแรงๆได้ได้ นี่ ตัวเล็กตัวเล็ก นักนักกระบอกนี้ ได้ครับ ตาย เหงือกออกเลย นี่ <laughs> ห้างออกมาเลยนะ ตายแล้วหนึ่งตัว น่าว่ากินเหยื่อเยอะนะครับปลาเล็กก็เลยตาย เรือซ้ำกระบอก ก็หวังว่าซ้ำกระบอกนี้จะมีเพื่อนนานนะ ได้ ตายแล้ว ตัวเก้งตือเลย ตัวใหญ่กันแล้ว สองกระบอกสุดท้าย อือลงเพปนี้ น้ำแรงแรง ได้กับก้าวกู ไปลุ้นกระบอกสุดท้ายกัน อืมเบาๆ ไม่ได้นะครับกระบอกสุดท้าย ก็ผมดูหมดแล้วนะครับ ไม่มีแล้วตาหน้าเนาะ ได้ไม่เยอะนะครับตากว้างนี้ ได้ไม่เยอะนะครับการรอบนี้ โอเคเดี๋ยวผมเดินเก็บกระบอกลันดักปลาไหลก่อน โอเคครับก็กลับมาถึงรถแล้วนะ ก็เดี๋ยวไปตีปลาไหลกันตีบ้านนะครับ การรอบแรกได้เยอะนะการรอบที่สองไม่ค่อยได้นะครับแต้มตายด้วย <laughs> ปลาไหลตายด้วยนะการรอบที่สองนี้ ไปตีปลาไหลกันวะ การรอบนี้ตัวเล็กไป ตายตัวนี้ อืม ตัวตัวนะ กระบอกนี่ตายกันตัวใหญ่อยู่ อันนี้นะว่าก็กู แน่นๆอยู่เก้ากูแน่นอน สองตัว ตัวใหญ่กับตัวเล็ก มัดแล้วกระรอบนี้ ได้ยึดจัง ไม่ถึงสิบตัว นี่ ตัวใหญ่ไม่รู้ใหญ่กว่าเก้ากูนักๆอยู่ เก้ากู สองตัว มามาเปลี่ยนกันรอบนี้ เปลี่ยนไม่ค่อยออกแห้งเลย เยอะมาก เก้ากูเก้ากูอันนี้ นอนนะ ตัวเดียวแล้วตัวใหญ่ จ้อง แบ่งแปรบเลยเดี๋ยว ตัวตาวันเป้นะ อยู่ไม้เดียวกันครับ ปลาไหลกรอบเดียวกัน นี่กระบอกนี่ แน่นตึบเลย น่าว่าสามตัวนู้นซะ สอง สาม สามตัวอยู่ สามตัวนะ อันนี้น่าว่าสอง เห็นตัวอยู่ สองตัวจริงนะ อืมขึ้นแล้ว จับแมวจับ หมดเลย โอเคนะครับผมก็ได้เตะปลาไหลเสร็จแล้วนะ นี่นะครับปลาไหลทั้งหมดที่ได้ เยอะเลยนะก็เดี๋ยวลองเอาจังน้ำหนักดูนะครับว่าได้กี่โล น้ำหนักจังหนึ่งกิโลนะ ได้ห้าโลแปด เลือดสี่โลแปดนะครับ หักน้ำหนักจังหนึ่งกิโล โอเคครับผมขอสรุปว่าไปดูกระบอกลันดักปลาได้สี่สิบกระบอกนะได้ปลาได้สี่โลว่านะครับนี่ ตัวช่วยๆไป <laughs> ก็โอเคครับผมคลิปวันนี้ก็ต้องเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วนะก็เจอกันใหม่ลาคลิปหน้าลากันไปก่อนสวัสดีครับผม